สวัสดีครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเราเนี่ย ยังไม่มี ยังไม่มี ดีนะที่ผมเล่นเกมนี้จบก่อนนะครับ อืม ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ผมต้องข้ามก่อนนะอย่าเพิ่ง เฮ้ย ทำไมมันทำแบบนี้วะ มันเป็นแยกอะ มันแยกแบบนี้อะ อะไรนะ อะไรวะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ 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 แป๊บนึง เนี่ย มันทำแบบนี้เลยอะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเล่นวะ <laughs> ยังไงครับ ยังไงก่อนเพื่อน ทำไมมันทำหน้าใหม่วะ ยังไม่รู้อ่ะ อย่าเพิ่งแล้วกันนะ ถ้าจะทำ ถ้าจะทำผมจะทำเป็น part ๆนะ ผมว่าต้องทำแล้วแหละนะ แต่ว่ายัง แต่ว่ายังก่อน ยังก่อนเว้ย นี่นี่คืออะไรวะ อ๋อ ไอ้เหี้ย คนนี้กูไม่เล่นเด็ดขาดเลย หายนะวัยรุ่นอีเวน เล่นได้เล่นไปมึง มันเล่นยากครับ มัน challenge อะ มัน challenge อะ ตรงนี้ต้องข้ามแล้ว เราก็ต้อง อันนี้ไม่มีอะไรนะ กิจกรรมอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอ็กโอ ไหม อ๋อ ไอ้ไม่ได้ ต้อง ตรงนี้ต้องมานี้ เออ แล้วก็ เออ มางี้ ไม่ได้ มางี้ไม่ ไม่ได้ เฮ้ย ช่างแม่งไม่เล่นละ <laughs> นี่ ด่านบอส บอสคริสต์มาส คริสต์มาสหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ แล้วก็ไอ้ด่านบอส อีกด่านหนึ่งหายเว้ย ไม่รู้หายไปไหน ไม่ให้เล่นแล้วหรอ ใช่ไหม นี่อยู่ดีก็หายเฉยเลยนะครับ อย่างเหี้ยเลย
オッケー。
ดูดิ ผมต้องเล่นอะไรเนี่ย ใช่ไหม
ゲーム。
นี่อยู่ดีก็หายเฉยอะ <laughs>
戦場には。
ด่านบอสหายว่ะ คุณผู้ชม เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ขออภัย หลับไม่นอน หลับนอนไม่พอ เดี๋ยวผมตายก่อนนะครับ
ヤッホー。素晴らしい舞台をご用意しましたよ。準備はいかが？グインポレンの演出始まり。
Thank you หลาย เอ้ย กระตุก กระตุกครับ
当たらないよ。
มันเสียงดังมากเลยหมอเนี่ย แสบแก้วหูครับ
未練なくいけるチャンスをあげましょう。
ปืนกล
君の番よ。
นี่นี่
そろそろ行くわよ。馬鹿げたね。
ตัวน่ะ ชาร์จไม่ได้เหรอ
長き夜を切り裂け。
ชาร์จได้อยู่
退屈な反復。
เออ
初期化。
อ๋อ
旅の果てで全てが集う。
เปลี่ยนตัว
最高のゲームをお見せしましょう。
อาจีไพ่ก็ไม่เร็วนะ ตีแรง
オールイン、それともアウト。
เออ จีไพ่ใช้ได้อยู่นะ
幸運なお客様、
ทำไปเล่นไป
チップ回収です。
มันกดโจมตีได้ไหนวะเนี่ย ตัวแหละ
ほら、指揮官様。 <laughs> 欲望に溺れた彼らをご覧あれ。
哀れです。さあ、永遠へと歩みな。
未練なくいけるチャンスをあげましょう。
เฮ้ยน้องน้ำแข็งตึง
庄司の輪廻よ、
น้องน้ำแข็งกูตึงกว่าเยอะ
漢をまとえ。
ไอเวน
庄司競争、安寧の時。
เฮ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ เปลี่ยนตัว
同じ過ちは繰り返さない。
เปิดด้วยดาบไฟ ตัวแหละ
本当の夜明けに向かおう。
ตัวแหละ โอ้ย เหี้ย อะไร ทำอะไร มึงทำอะไรก่อน ตัวแหละ อุ้ย อุ้ย
構築。
บิ๊กแบง กาซี
終わりです。
อ๋อ ชาร์จ เพลงดาบ ตัวแหละ
旅の果てで全てが集う。
ทำอะไร เออ เหี้ย เฮ้ย ลบเร็ว สวย
君の番よ。そろそろ行くわよ。
ตู้แหละ
構築。同じ過ちは繰り返さない。
ปิดฉากเลย เฮ้ย ยิง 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 ยิงจนตาย
これで終わり？
全然物足りないな。
ภาพแตก ภาพมันแตกยังรอบนี้ <laughs> ด่านเดียวพอนะครับ เนื่องจาก ขี้เกียจเล่นเยอะมันโหดเกินอะ ตีขนาดนี้แม่งยังยืนอยู่เลย โอเคครับบอสนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันให้เล่นซ้ำทำไมนะ ผมไม่เข้าใจนะ มันควรจะอะไรไงอ่ะ มันจะอะไรนะ <laughs> อันนี้คือเกมอะไรกูลืมแล้ว หมากรุก หมากรุกเหรอ
へえ、あなたが
อ๋อจำได้ละ
ずいぶん偉くなったものね。私を雇おうとするなんて。
ลองดูสักตาไหม เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงวะ โอ้ยเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นเลยว่ะคุณผู้ชมมัน ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะไอ้กูนี่กูคาใจว่ะ แล้วมันต้องกดไปยังไงวะ อ๋ออย่างนี้ไหมนี่นี่นี่อ๋ออย่างนี้นี่นี่นี่เออ โอ้ยเหี้ยกูงงนาน อือหือเย็ดแม่ แม่งขายไส้กรอกเลยไอเวนเอ้ยไม่ใช่แล้ว เออยังไงวะ อืม หายแล้วยังไงวะ ตัวผีขึ้นมาก่อนดิ เอ๊ะอย่างนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยจำเจยังวะ อ๋อนี่ก็เลื่อนได้โอเค เอาใหม่เอาใหม่ ได้ต้องมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ แล้วก็คมดาบมาอย่างนี้นี่ นี่นี่โอ้โหสุดยอดครับ โอเคพอละไม่เล่นแล้วนะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมมานี่ เดี๋ยวเราอัปเดต อ๋อไม่ดิ เดี๋ยวผมจะเล่นไอ้เนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้พาราตอนแล้วกันนะพาราตอน เหมือนว่ามันต้องเล่นแล้วคุณผู้ชมเหมือน เหมือนมันมันมันเปิดให้เล่นจำกัดนะมันต้องรีบเล่นแล้วนะ จำกัดเวลา ผมนึกว่ามันไม่มีอะไรอะตอนแรก ที่ไหนได้ มันเหมือนไอ้ตรงนี้นี่หว่าโอ้โห อ๋อเรามีตัวละครแล้วนี่หว่า มาอันนี้ยังไม่มีโอเคโอเคเข้าใจแล้ว น่าจะเล่นตั้งแต่ทีแรกไม่รู้อ่ะขอโทษที ทำ part แยกดีกว่าดีที่สุดนะ part part แยก อืมเน็ตไม่ ping นะสวย รับของได้ไหมรับของได้ เดี๋ยว ping เดี๋ยว ping เดี๋ยวไม่ ping แล้วเน็ตไอ้เหี้ย ping แล้วโอเคตัดเลย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ก็นะครับ